สี่ประตู L D A ไมล์น้อยโฉมใหม่ป้ายแดงผ่อนถูก แปดพัน ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว รับเงินสดก็ออกได้พี่น้องพาชมครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า L D A โฉมเดียวกับป้ายแดงครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับแม็กเวลยางพ่อได้ใส่งานครับผมนะ ออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียว ชุดประดับยนต์อีกรอบคันพี่น้องนะ ด้านในเลขไมล์สองหมื่นเก้าพันโลครับ กุญแจเป็นรีโมทพวงมาลัย multifunction หน้าจงหน้าจอกล้องถอย พร้อมสายชาร์จไว้ชาร์จไฟให้นะ เอาเบล่ะ
บ่ของกู
เอาของ ของดำเกษมเล่าครับพี่น้องนะ เออ ถ้าอยากได้เล่าก็เฮ็ดขายเฮ็ดแจกอยู่เด้นะ มาเบิ่งครับ เนื้อตัวรถเดิมๆนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด เป็นรถมือสองซะแล้ว ออกง่ายกัน โอ้บ่มีแห้งดึง ออกง่าย ปล่อยยึดก็ง่าย รุ่นครองใจตลาดครับ ชุดประดับยนต์รอบคัน ตัวนี้เป็นตัวประดับยนต์แบบพิเศษ ไปแล้ว เห็นหน้ากันอยู่รัดรัดไปแล้ว พี่เกษมกูไปแล้ว ตัวนี้ครับ ชุดประดับยนต์เป็นของ ที ดี Sportivo แท้นะครับผมนะ มา
มันมีอยู่เหรอรุ่น พี ดี
เอานี่ไงก็มันมีมานี่ไง มันก็แต่งไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะนะ นี่แล้วแต่งแต่งจนลืมนะ กระบะไลเนอร์เดิมๆ รถไม่เคยบรรทุกของหนัก พร้อมติดสติกเกอร์ บี อาร์ ซี ซิ่งครับ คาร์ซิ่งทำให้เครื่องยนต์แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จริงไหม จริงไหม ไม่จริงเนาะ กางเกงโว้ยหลงเอวโว้ย เอาดูดากครับ มือกล่องกระดำแมนฟ้าฝ่าจะเข้าสิไปใส่เว้ย
บ่าวใส่
โอ้ยกูเห็นแล้วยางปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บตะเวนเปล่าไปไหนนะดากเดิมท้ายเดิมครับ รถไม่เคยบรรทุกของหนัก เพราะว่ายังไม่เคยผ่อนเลย ระวังรถครับอาจารย์มือกล้องนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน บัตรประชาชนใบเดียวครับพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน ชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงม้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ก็สามารถซื้อรถได้ออกรถศูนย์บาท รับเงินสดก็ซื้อได้ครับพี่น้องเอ้ยนะแต่ซื้อไปขออย่างเดียวครับ ขอให้ผ่อนจักหน่อยในเด้อพี่น้องเด้อออกนะมันออกง่าย แต่ว่าผ่อนให้ตลอดรอดฟังนี่ มันมันยากกันอีหลีเด้ว่าสิผ่อนจบแต่ละคนนี่ ดูห้องเครื่องครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดสติกเกอร์มอกอยู่ครบ เครื่องเดิมๆจากโรงงานครับพี่น้องครับ นะ ออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียวครับ กับค่างวดปีแรก แปดพัน ปีต่อไปผ่อนมือหน่อยๆฟรีดาวน์ส่งฟรีทั่วไทย วิธีการจอง ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามา เดี๋ยวที่เหลือเสี่ยยะจัดให้ถูกใจฝากแชร์ไปพี่น้องจ๋า แจ๋ว